วันนี้เราจะพาไปเที่ยวสกีรีสอร์ทค่ะ เป็นรีสอร์ทท่ามกลางหุบเขาหิมะ ชื่อ Naspa New Otari ที่ yusawa ประเทศญี่ปุ่น วิวสวยเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้เราด้วยนะคะ
พี่เมียดูดิ หาใครนะ
บ้านใจ บ้านใจหาย
ใครหายนะ
บ้านได้
นี่ตอนนี้เรามากันช่วงเดือนมีนาคมนะคะ หิมะก็ยังหนาอยู่เหมือนจะเป็นไม่กี่ที่ในญี่ปุ่นที่ยังมีหิมะอยู่ค่ะ
หิมะตกด้วยโอ้มีหิมะตกด้วย
โอ้มีหิมะตกด้วย คุณโอ้ยพอแล้ว
โอ้โห ทีม special effect ก็มา
ตกหลอกๆนะ อย่างที่เห็นเด็กโยนค่ะ นี่ เด็กๆตื่นเต้นมากที่ได้เอาตัวเองมาคลุกกับหิมะเย็นๆ นี่ก็เป็นครั้งแรกของพี่เมียค่ะ ที่ได้มาเล่นหิมะ
พี่เมีย เฮ้ย
<laughs>
ดูดิ
เออเหมือนอยากเอาตัวแบบ
ทำไมมันชอบทำท่านี้วะ
ลงไปซุกในหิมะ
เย็นเหรอ ว่าไง
นอน
นอนฮึบฮึบ
ป๋าทนไม่ไหวนะ กลัวลูกเป็นหวัดก็เลยจับอุ้มวิ่งหนีไปค่ะ
พี่หูเย็นแล้ว
สนุกไหมลูก ทำไมหน้าไม่อินเลยลูก
เย็น เฮ้ย
หาอะไรเล่น หาอะไรเล่น
เล่นได้ว่ะ
อะไร
ได้กี่คน
เล่นอะไรนะ
พี่เล่นไม่ได้มั้งพี่เมีย
Ready.
แล้ววะ
เล่นได้ไม่ได้ไม่รู้เอาลูกมาแล้ว เออไอเรือยางนี่มันดีใช้ได้เลยนะคะ มันสนุกดี สามนาทีหมื่นเยนถือว่าซื้อประสบการณ์สำหรับคน skill ต่ำนะคะ แต่ว่ามันเหมาะกับเด็กเปล่าไม่แน่ใจแต่ลูกก็ได้มั้ง
พี่เมียหนูโอเคไหมคะ
เขาคงรู้มุมอ่ะ
หนูโอเคไหมลูก
ลูกดูโกรธอะ
เป็นไรอ่ะ
โอเคไหมลูก ร้องไห้
ร้องไห้
ไปเที่ยวไปเที่ยว ไปไหม
ไป
ไปนะเย
เย่
้
แล้วก็ไปเล่นเนี่ยค่ะ กระดานลื่นแบบคนไม่ค่อยมี skill อัพมากก็เลยมาสัมภาษณ์ว่าไปเล่นกับป๊าป๊ามาม่าเป็นไงบ้าง
เล่นหิมะสนุกไหม
ไม่ใช่หนู
อ้าว
ไม่เออ ป้าพาไปเล่นอะไร
อาจารย์
ฮะ
อาจารย์
แล้ว
กระดาน
กระดานแล้ว เจเจไปเล่นด้วยเปล่า
เจเจจะหาย
ร้องเหรอร้องยังไง
โอ้ยนางเผาแม่ค่ะ ในอาการนี้ ใครว่ากระดานมันเล่นง่ายมันก็ไม่ง่ายอยู่ดี <laughs> สำหรับสำหรับคนที่เล่นไม่เป็น โอเคเปล่า <laughs>
มาเข้ามา
เมื่อกี้พนักงานแม่งหัวเราะทรายกากเลย
เมื่อกี้ถามใหญ่
ตลกเลย
อ่ะเราไปดูที่พักอะไรนี้กันดีกว่าค่ะ นี่ตอนมาถึงค่ะ พอเห็นวิวทุกคนก็มีความสุขมาก โดยเฉพาะอาม่ากับหลาน ไปดูห้องพักกันนะคะ
ดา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 
อันนี้ด้านข้างจริงๆแล้วมันมีที่นั่งแบบเสื่อทาทามิญี่ปุ่นกว้างพอสมควรด้วยแต่ลืมถ่ายมาขอโทษทีนะ นี่และนี่คือวิวที่เห็นจากห้องพักเลยค่ะ
อู้
นี่พอนั่งรถบัสออกมาก็จะเห็นโรงแรมของเราอยู่ท่ามกลางหิมะ แล้วพอเดินออกไปหน้าโรงแรมนะคะ ก็เป็นวิวนี้เลยโห ภูเขาหิมะ แล้วก็เลยให้แม็กวิ่งโชว์เมืองซะหน่อย นะ ขอถ่ายรูปคู่นิดนึง สวยๆ เพราะมัน feel good มากอะ
วิ่งกลับไปหาลูกวิ่งกลับไปหาลูก
รีบวิ่งกลับไปหาลูกนะคะ ฝากเขาเลี้ยง
มันแห้งกูแม็กแล้วนะห้อง เอาเท้ารองเท้าเอาไปด้วย
เอา
เฮ้ย โดนไล่ออกมาจากห้องเหรอ
โถลูกเอ้ย
เฮ้ย โดนโดนไล่
เฮ้ยโดนไล่ว่ะ
โดนโยนออกมานอกห้อง
มาว่ะให้มาคืน สงสัยจะซนมาก
ป้าลูกป้าป้ากลับห้องเรานี่กลับมามาป่วนที่ห้องเราต่อนะลูก คือห้องที่นัสป้ามันใหญ่มากค่ะ มันใหญ่เกินมาตรฐานที่ญี่ปุ่น มันมีที่ให้พรีเมียร์วิ่งเล่น กระโดดโลดเต้นนี่คือขนาดเตียงคู่นะ มีเปิดเพลงที่หัวเตียงได้ด้วย เป็นเพลงแบบโบราณโบราณน่ะ
ให้เพลงไทยอะ
น่าจะเป็นเพลงฮิตโบราณนะ แล้วก็มีที่แบบตรงเสื่อทาทามิเนี่ยตรงกลางที่พรีเมียร์นั่งอยู่
สนุกเหรอ
แล้วก็เล่นโทรศัพท์ อ่ะ
เมื่อคืนตึกเราไป
บายบายเมืองนี้กัน
ว้าวไหมว้าวไหม
นะข้างทางนะภูเขาไม่หมด
ลูก นั่งรถบัสกลับนะคะ
หรือแสงพระจันทร์ก็ไม่รู้อ่ะ
ว้าวไหม
ไหนถามสิว้าวไหม
แล้ว
ว้าวเลยเหรอ
<laughs> ลูกชอบ
มีในเสียงอะดีในในวิดี
และสุดท้ายก่อนกลับเรามาดูระบำญี่ปุ่นกันค่ะ
ยกมือ หมุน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 
ขอบคุณอาม่าผู้สปอนเซอร์ทริปนี้
น้องคนนี้หลอกง่ายจังเลย